เรียกว่าทำเอาวันนี้นะคะโซเชียลในบ้านเราเดือดปุดๆเลยก็ว่าได้เมื่อทนายตั้ม ษิทราได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าวันที่คุณไม่เกี่ยวข้องกับคดีคุณนี่จุ้นยิ่งกว่าใครจนเจอฟ้องตอนนี้ได้รับแต่งตั้งไม่กี่วันขู่เป็นหมาหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลยเป็นแค่คนปาดเศษกลับหลงระเริงใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขู่คนนั้นคนนี้ที่พูดจาไม่เข้าหูคิดว่าเขากลัวคุณกันหรือไงถ้าช่วยเพราะเจตนาดีใครเขาก็ดูออกแต่นี่รับเงินเดือนประชาชนแต่ไปอวยมิจฉาชีพคนที่สร้างพยานหลักฐานเท็จปกป้องคนกระทำผิดอย่างผู้ไร้ข้ามชาติหมดศรัทธาครับทั้งนี้นะคะทนายตั้มยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าแล้วพวกชอบแชร์ว่าอิจฉาเขาและซี่ขอโทษนะครับผมใส่แว่นจ้องมาเกือบอาทิตย์ยังหาข้อดีให้อิจฉาไม่ได้เลยน่ากลั้นขำเวลาคนเซลว่าอิจฉาเขาและซี่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไปพาดพิงถึงผมหมายถึงน้องหมาหน้าเซเว่นก็ไม่รู้ว่าคนที่ทนายตั้มฟาดถึงนี้นะคะจะเป็นใครนะคะ